หนุ่มอเมริกันกลับบ้านเกิดครั้งแรกในรอบ 4 ปี บอกรู้สึกไม่ปลอดภัยเหมือนอยู่ประเทศไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station มียูทูบเบอร์ชาวอเมริกันท่านหนึ่งนะคะ จากช่อง The Borderless Office ซึ่งเขาได้บอกว่าหลังจากที่เขาได้กลับบ้านเกิดครั้งแรกในรอบ 4 ปี ก็รู้สึกว่าทุกอย่างช่างดูแตกต่างไปจากเดิมมาก มันรู้สึกเหมือนขนลุกและรู้สึกอันตราย และเขาก็บอกว่าเขามีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอีกแล้ว หรือรู้สึกไม่สงบสุขเหมือนกับอยู่ประเทศไทย เขาบอกว่าทันทีที่ถึงอเมริกามันทำให้เขาคิดถึงประเทศไทยมากๆ ตอนนี้รู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยเลยที่จะต้องเดินบนถนนในเวลาเที่ยงวันในอเมริกา และเขาก็เปรียบเทียบระหว่างอเมริกากับไทยในขณะที่เขาเดินสำรวจบนท้องถนนว่าอะไรที่เขาเห็นในอเมริกาแล้วทำให้คิดถึงประเทศไทย สิ่งแรกเลยก็คือสิ่งที่เขาทำให้นึกถึงประเทศไทยคือความสงบสุภาพ ความศรัทธาที่อยู่ในวัฒนธรรมไทย ในระหว่างที่เขาอาศัยอยู่ใจกลางกรุงเทพ และสิ่งแวดล้อมที่ดีที่ทำให้รู้สึกว่าปลอดภัย สิ่งที่สองเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้คิดถึงประเทศไทยก็คือ ความเร่งรีบ ความยืดหยุ่น ความทรหดอดทนของคนไทยที่มักจะเห็นทั่วๆไปในทุกวันในใจกลางกรุงเทพ สิ่งที่สามในใจกลางเมืองกรุงเทพจะไม่เห็นความยากจนหรือคนไร้บ้าน หรือเรื่องที่น่าหดหู่ใจ ที่เมืองไทยมีปัญหาความยากจนอยู่บ้าง แต่ว่าผู้คนก็หาวิธีที่จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จได้และดำเนินชีวิตต่อไป แต่ในอเมริกาไม่ว่าเขาจะเดินหรือล่องเรือไปรอบๆเมืองต่างๆ มันดูหดหู่น่ากลัวและดูอันตราย ประเทศไทยเห็นว่าบางที่มีบางคนขอเงิน พวกเขาดูตกต่ำ แต่เทียบไม่ได้เลยกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในอเมริกา ที่มีคนที่ไร้บ้านไร้ที่อยู่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และมันก็ดูจะอันตรายมากๆ ยิ่งทำให้เขารู้สึกหดหู่ ต่อไปสิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงประเทศไทยเป็นสิ่งที่สี่ก็คือตลาด เขาบอกว่าเมื่อมาดูตลาดในอเมริกา หรือซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกา มีผู้คนเดินจูงรถเข็นจับจ่ายซื้อของ มีชีวิตที่ดูตื่นตัว คนอเมริกานิยมบริโภคมาก กินมาก แล้วก็อ้วนมาก และนี่คือสิ่งที่สี่นะคะ ที่เขาบอกว่าเขาคิดถึงไทย โดยตลาดที่ไทยเนี่ยแฟชั่นนี่ก็ไม่ทันสมัย คนไทยไม่นิยมบริโภคแฟชั่นไม่ว่าจะ ไม่มีใครที่จะสนใจแบรนด์ใหญ่ๆ หรือนิยมบริโภคมากนัก ถึงมีก็มีน้อย และก็มองไม่เห็นคนอ้วนมากนักเหมือนกัน ไม่เห็นความทุกข์มากมายหรือปัญหาสุขภาพจิตที่มีความรุนแรงเหมือนกับที่เห็นอยู่ในอเมริกา สรุปก็คือคิดถึงไลฟ์สไตล์ที่สบายๆในแบบไทยๆว่างั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าประเทศไทยไม่มีความทันสมัยหรือว่าไม่มีแหล่งช้อปปิ้งดีๆเลย แล้วเขาก็พาไปห้างสรรพสินค้าในไทยนะคะ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ 5 ที่เขาชอบ และก็ทำให้คิดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือร้านกาแฟอย่างร้านสตาร์บัคที่อยู่ในไทยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสตาร์บัคสาขาที่ไทยเนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษมากๆ และนั่นก็คือไม่ว่าจะไปสาขาไหนในไทย ไม่เพียงแค่จะได้ทานกาแฟเท่านั้น แต่ยังมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นก็คือ เขาสามารถดื่มเตกิล่าและก็มาการิต้าได้อีกด้วย และนี่มันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าอัศจรรย์สำหรับเขาเมื่อเข้าไปที่นั่นนะคะ และเขาก็สามารถเสียบปลั๊กแล็ปท็อปเพื่อทำงานต่างๆ มีเก้าอี้ให้นั่งชิลๆสบายๆได้ด้วยนะคะ และเขาก็ตัดภาพนะคะไปยังสตาร์บัคของที่อเมริกา แล้วก็บอกว่าที่นี่จะมีแต่กาแฟแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ที่นั่นล่ะอยู่ที่ไหน ไม่มีจุดที่ให้เขาเสียบปลั๊กแล็ปท็อปเพื่อที่ทำงานเลย และนี่มันก็ทำให้เขาคิดถึงประเทศไทย เขาเดินไปเรื่อยๆ โดยที่นี่ไม่มีอะไรใจกลางเมืองพอร์ตแลนด์ และเขาก็บอกว่าหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยมานานถึง 4 ปี สิ่งที่ตกใจที่สุดหลังจากที่เขากลับมาบ้านเกิดก็คือ ความรู้สึกที่ไม่ปลอดภัยในเมืองต่างๆ ในอเมริกา โดยเฉพาะที่พอร์ตแลนด์และก็ซานฟรานซิสโก และสิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงประเทศไทยเป็นสิ่งที่ 6 นั่นก็คือ ความสงบและการนวดแบบแผนไทยนะคะ และเขาก็บอกว่าเขาคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมองว่าการนวดแผนไทยนี่เป็นการนวดที่น่าจะดีที่สุดในโลกนะคะ และต่อมาสิ่งที่เขาคิดถึงประเทศไทยเป็นเรื่องที่ 7 นั่นก็คือเรื่องของอาหาร เขาบอกว่าเขาคิดถึงผัดไทยราคา 2 ดอลลาร์ แล้วก็มีค่าครองชีพที่ถูก แล้วก็คุ้มค่ากับคุณภาพชีวิต และยิ่งได้คุณภาพชีวิตที่ดีกว่าอเมริกามากๆนะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะ สิ่งที่ 8 ที่ทำให้เขาคิดถึงประเทศไทยมากๆเลยก็คือผลไม้เมืองร้อนที่อร่อยทั้งหมดนะคะ อย่างเช่นมะม่วงมะละกอสับปะรดนะคะ และเขาก็ตัดภาพไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกานะคะ แล้วก็เข้าไปเปรียบเทียบราคานะคะของผลไม้อย่างเช่นมะพร้าวนะคะ ที่ราคาลูกหนึ่งเนี่ยก็เกือบเกือบ 5 เหรียญเลยนะคะ แถมยังไม่ได้รวมภาษีอีกด้วยนะคะ ราคานี้เมื่อเทียบกับที่ไทยแล้วนี่ก็ลูกใหญ่แล้วก็สดกว่ามากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่ 9 ที่เขาบอกว่ามันทำให้เขาคิดถึงประเทศไทยมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องของบ้านค่ะ เขาบอกว่าบ้านที่อเมริกาเนี่ยใช้วัสดุต่างๆมากมายเลยนะคะ แต่ก็อ้างว่าใช้พลังงานน้อยนะคะ แต่เขาบอกว่าเมื่อเทียบกับที่บ้านที่ไทยแล้วเนี่ย การใช้วัสดุต่างๆเนี่ยใช้น้อยแล้วก็มีความเรียบง่ายกว่ามากนะคะ แล้วก็ยังสามารถปลูกผักผลไม้ไว้กินเองตามหน้าบ้านได้อีกด้วยนะคะ สรุปก็คือหลงรักวิถีชีวิตแบบไทยๆแบบเรียบง่ายของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาอดไม่ได้ที่จะคิดถึงประเทศไทยที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือรอยยิ้มแบบไทยๆนะคะ เขาว่าอย่างนั้นนะคะ หรือว่าสยามเมืองยิ้มของเรานั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น 10 สิ่งที่หนุ่มอเมริกันคนนี้บอกว่า หลังจากเข้าไปเหยียบแผ่นดินอเมริกาแล้วก็ทำให้คิดถึงประเทศไทยเลยทันทีนะคะ ค่ะ และในฐานะที่แอดเองก็เป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะ ก็ภูมิใจมากที่ได้เกิดเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยนะคะ แล้วก็มีความภูมิใจในเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นไทยเป็นที่สุด และคิดว่าแอดนี่โชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มาเกิดบนผืนแผ่นดินไทย และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูคลิปเต็มของยูทูบเบอร์ท่านนี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายของคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ